ปรบมือให้เลยครับผมกับ เอ็ม วี นี้สมกับการรอคอยมากๆสมกับการรอคอยอีหลีสุดยอดอีหลีโอ้พระเจ้า สวัสดีครับสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดู Studio ครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ อี พี นี้ซึ่ง อี พี นี้นะฮะผมก็ได้รับข่าวดีนะฮะจากแฟนเพลงที่เป็นแฟนคลับของผมเองนะฮะเขาได้แนะนำมาตะกี้นี่เองครับบอกว่า เอ็ม วี ของ Nutdao และ Basic ปล่อยออกมาแล้วเอาจริงเท้าความกลับไปครับเพลงนี้นะฮะตอนแรกยังไม่มี เอ็ม วี ฮะปล่อยออกมาดังมากคนดูเยอะมากและเพราะมากครับสำหรับเพลงนี้ถามจักคำเพิ่งทำเป็น เอ็ม วี และผมก็คิดว่าทุกคนก็รอคอยเหมือนกันเพลงนี้ทำ เอ็ม วี แล้วเพราะฉะนั้นเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมๆกันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับ อืมถามจักคำมาแล้ว นั่งอยู่ร้านกาแฟ Nutdao ใช่ Nutdao รักสามเศร้า เฮ้ย
ขอถามจักคำว่าเป็นหยังคือมักตัวกันว่าเป็นหยังคือมักตัวให้
เจ๋ง
เขาหักแล้วบ่จริงใจขอถามจักคำว่าเป็นหยังเจ้าคือใจดำตัวให้หักหัวปักหัวปั๊ม
ว้าว
แล้วเจ้าก็ไป บ่ลาคือน้องสมา ตอนแรกเริ่มอ้ายเว้าดูดีอ้ายเหมือนบ่มีผิดภัย
โอ้ย
อ้ายทำท่าคือคนมีใจเป็นห่วงเป็นใยจนน้องตายใจ
เกินคาด สุดยอด
แต่ภายใต้ใบหน้าใสใสอ้ายนี้คือจังซาตาน อ้ายล่อน้องมาเป็นอาหารแล้วอ้ายก็ทำให้ใจ
อ่ามันเห็นภาพเลยตอนเนี้ย
ขอถามจักคำว่าเป็นหยังคือมักตัวกันว่าเป็นหยังคือมักตัวให้ เขาหักแแล้วบ่จริงใจ ขอถามจักคำว่าเป็นหยังเจ้าคือใจดำ
ยังหล่อ มาก
ตัวให้ฮักหัวปักหัวปั๊ม แล้วเจ้าก็ไปบ่ลาคือน้องสมา
โอ้โห
คงสะใจเจ้าแม่นบ่เจ้าทิ่มน้องไปบ่ลา เจ้าเฮ็ดให้น้องเสียน้ำตา เจ้าเฮ็ดคือน้องบ่มีค่า เจ้าลืมหมดแล้ววันเวลา ที่เฮาสองคนเคยสัญญาที่เคยบอกน้องว่าสิบ่ทิ่มบ่ปะแต่มามื้อนี้บ่เห็นหน้าใส่ว่าสิหากันใส่ว่าสิบ่แปรผันใส่ว่าสิบ่ทิ่มกันสุดท้ายเจ้าก็ไปกับมันข้อยนั้นเจ็บเกือบตาย
อ๋อ
หัวใจเคยแทบสลาย ก็ฮักบ่มีความหมายกับเจ้า
ข้อยนั้นเป็นเพียงฝุ่น
เล ย
ส่วนเขานั้นคือทุกอย่าง
basic basic มาแล้ว
และเขาได้เดินร่วมทาง ส่วนตัวข้อยเป็นเพียงทางผ่าน baby เจ้าลืมข้อยง่ายได้ ทุกอย่างเจ้าคงบ่เสียดายมาให้ความหวังกันเฮ็ดหยังคันเจ้าสิเฮ็ดกันปานนั้น
อ๋อ
ทิมให้ข้อยเหลือเพียงน้ำตา
ขอถามจักคำว่าเป็นหยังคือมักตัวกัน ว่าเป็นหยังคือมักตัวให้ เขาหักแล้วบ่จริงใจ ขอถามจักคำว่าเป็นหยังเจ้าคือใจดำ ตัวให้ฮักหัวปักหัวปั๊ม
โอ้โห
แล้วเจ้าก็ไป
ต่อหน้าต่อตา
บ่ลาคือน้องสมา
พระเจ้า จบไปแล้วครับเพื่อนๆ ปรบมือให้เลยครับผมกับ เอ็ม วี นี้สมกับการรอคอยมากๆสมกับการรอคอยอีหลีสุดยอดอีหลีโอ้พระเจ้าฉากที่กระชากใจนะฮะคือย่างสวนกันแล้วไม่รู้จักกัน โอ้ยทำออกมาได้เยี่ยมมากครับผมกระชากอารมณ์นี่แบบ สุดสุดสุดยอดมากๆสมกับการรอคอยจริงๆครับขอบคุณพี่น้องทางฝั่งลาวขอบคุณพี่น้องทางฝั่งกัมพูชาที่ยังคอยให้กำลังใจและคอยให้ติดตามอยู่นะครับคนที่มาเม้นบ่อยๆนะผมจำได้แม่นเลยทีเดียวไม่ใช่ไม่จำนะก็ขอขอบคุณมากๆเลยครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อี พี หน้าเจอกันแน่ครับผมสำหรับใน อี พี นี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดีเพราะลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้ขอไว้แค่นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย